ครับผม อันนี้อีกจังหวะหนึ่งของระบบน้ำจากพลังงานแสงอาทิตย์ นะฮะณเวลาตอนนี้ก็คือประมาณช่วงบ่ายโมงพอดี แต่บังเอิญมีเมฆก้อนโตมาบังแสงแดด ซึ่งแผงโซลาร์เซลล์เราเองก็ฝุ่นเคอะพอการ ยังไม่ได้ล้างเลย ก็เลยทดสอบดู มาดูที่ตัวระบบกล่อง เมื่อเมฆบังโวลต์มันไม่ถึงกระแสมันไม่พอ นะโวลต์มันได้ แต่แอมป์มันไม่พอ เมื่อมันจ่าย run ออกไปปุ๊บ แรงดันจะตกมาเลย 130 โวลต์ วงจรนี้ทำงานเป็นลักษณะของการจ่ายแบบ soft start จ่ายความถี่ไม่ได้คงที่ fix ไว้ที่ 50 เฮิรตซ์นะแต่ให้ความถี่จ่ายออกตามระดับของแรงดันไฟที่จ่ายเข้ามา นั้นจะเห็นว่ามันมีการทำงานอยู่ตลอด แต่ว่าไอ้ตัวที่ขึ้นตัวนี้มันปรับความถี่แบบ soft ไล่ไต่ลำดับขึ้นไป มันจะไม่มีแรงพอที่จะจ่ายให้กับน้ำ นะแล้วก็ไม่มีแรงพอที่จะไปเผามอเตอร์ให้ไหม้ได้แน่นอน อันนี้แค่ทำให้ดูว่าถ้าเกิดว่าแดดมามันจะทำงานได้ไหม แดดมาแล้วครับ แดดเริ่มมาแล้วทำงานแล้ว แรงดันขึ้นไป300กว่า ดูที่ก๊อกน้ำ ขึ้นมาถึง180แล้ว106 108นั่นไงออกมาแล้วน้ำ พอระดับแรงดันคงที่เวลามันดึงสตาร์ทแล้วไม่ต่ำกว่า200โวลต์เนี่ยมันทำงานได้เลย แต่มันจะตัดที่ประมาณ178 170โวลต์
200 298
อันนี้แรงดันตกอยู่ที่298ในน้ำพุ่งเลย อันนี้คือ ไม่ จากเดิมที่เคยมีปัญหาแต่เวลาเราไม่อยู่แดดหายแล้วกลับมาที่กล่องหยุดการทำงานต้องมาคอยสตาร์ทเองใหม่เงี้ยตรงนี้จะไม่มีละ อันนี้ระวังแค่เรื่องมดกับจิ้งจกนั่นแหละ <laughs> ต้องหาอะไรกันมันหน่อย มดไม่รู้ว่าลูกเหม็นเรามาทิ้งไว้สักลูกในตู้มันจะพอผ่านได้ป่ะไม่รู้
น่าจะพอได้
น่าจะพอกันได้เนาะ เพราะไอ้ตัวมดนี่ก็สำคัญ โอเคถ้างั้นในส่วนนี้ก็ผ่านใช้ได้